เป็นคุณแม่ประนอมขาวงามนั้นนะครับเคยดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านและก็ได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับวันนี้คุณแม่ประนอมขาวงามเนี่ยต้องบอกชื่อสกุลด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นชื่อทั้งสองท่านจะเหมือนกันนะครับคุณแม่ประนอมขาวงามวันนี้มาด้วยชุดผ้าไหมลายหางกระรอกนะครับก็ถือว่านะครับเป็น ชุดหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามอย่างลงตัวพร้อมกับคุณแม่ประนอมรังสีมณีรัตน์วันนี้ด้วยผ้าไหมมัดหมี่นะครับพร้อมกับ เครื่องประดับที่เป็นประเกือมเป็นเครื่องเงินนะครับ ที่สำคัญมีผ้าไหมแล้วก็จะมีเครื่องเงินนะก็ถือได้ว่ามีความลงตัวในรูปแบบของการแต่งกายในชุดนี้นะครับโดยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับของเราขวาวศรีนรินทร์
เดินแบบแบบมืออาชีพเลยนะคะคุณแม่ประนอมนะคะ
แหมพร้อมกับคุณแม่ประนอมขาวงามนี่จะถือเป็น กระเป๋าเงินด้วยนะอาจารย์ดวงสุดาเห็นอาจารย์ดวงสุดาชื่นชอบอยู่นะ
ใช่แล้วนะคะ ชื่นชอบมากเลยค่ะ ผู้แสดงแบบในชุดต่อไปนะคะได้แก่คุณชาญศึกมีพร้อม ควงคู่มากับคุณรัชดากรมีพร้อมค่ะ
ครับ
เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยนะคะวันนี้คุณชาญศึกนะคะสวมใส่เสื้อผ้าไหมลายอำปรมสีเหลืองทองค่ะ
ท่าน ครับ
ส่วนทางด้านคุณรัชดากรนะคะก็สวมใส่ผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ลายประยุกต์สวยงามมากๆเลยนะคะตัดเป็นชุดไทยประยุกต์นะคะ
ครับและนอกจากนี้นะครับ คุณชันศึกหรือท่านผู้การชันศึกมีพร้อมนะครับก็ท่านก็เป็นประธานกรรมการในชุดของการเดินแบบกิตติมศักดิ์ในชุดนี้ด้วยนะครับในทีมของคณะทำงาน
ค่ะเป็นท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาโพนะคะ
ស្រួល តាមនេះ នេះតា លុនហើយ
แหมผู้อำนวยการนี่เขาก็เดินเดินแบบเป็นเหมือนกันเนาะ
ស្រួលនឹង ស្គួរ មួយ
ครับ ก็ถือว่าความลงตัวนะครับ วันนี้นะครับแต่ละคู่แล้วก็แต่ละท่านนะครับในการแสดงแบบกิตติมศักดิ์
កូត លំសូហើយមិនទាន់ចប់ ទៀតណា ម៉ែ
ก็ผ้าไหมเครื่องเงินนะครับ
ងานនេះធំហើយប៉ុន ងานឆា ងហើយ
และผู้แสดงแบบ ท่านต่อไปนะครับท่าน ผู้อำนวยการไพศาลมีพร้อมนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสอพร้อมกับ คุณรัตนารัตนาเลขานะครับมีพร้อม
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าท่านผู้อำนวยการวันนี้จะดูเท่มากๆเลยนะคะ
ครับ
ชุดผ้าไหมใส่สโรงนะเป็นสโรงแต่ว่าตัดเย็บเป็นกางเกงนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเสื้อคลุมนะสีไพรดูเข้าชุดสวยงามมากนะคะ
ครับวันนี้
ส่วนอีกท่านหนึ่งก็เป็น ชุดแสกนะคะด้วยผ้าไหมพื้นเมืองแต่ว่าเก๋ไก๋ตรงนำเอาสบายลายช้างเนี่ยมา คล้อง ลายนกยูงหรือลายช้างอันนี้ฉันมองไม่ชัดค่ะ
ครับก็เป็นเป็นทอ
สวยงามมากๆ
เป็นผ้าที่ทอลายลายพื้นนะครับส่วนคุณรัตนาเลขานะครับแต่ว่าชุดนี้นี่ออกแบบมายังไงนั้นนะครับคุณรัตนาเลขามีพร้อมนี่เป็นดีไซเนอร์นะ
อ๋อเหรอคะ
ร่วมออกแบบแล้วก็เป็น ได้จำหน่ายผลิตภัณฑ์นะครับก็คือมีการออกแบบเสื้อผ้าที่งาน Bangkok Fashion Week ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้วยนะครับวันนี้คุณรัตนาเลขานี่มาด้วยผ้าไหมที่เป็นลายดอกจิกโพดำโพแดงนะครับ
สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ ผู้แสดงแบบในชุดต่อไปนะคะคือท่านสจรังสีคงดี และคุณบุญเกื้อคงดีค่ะ มากับหลานสาวตัวน้อย
ครับที่
น่ารักมากๆ
น่ารักนะครับ ก็ น้องเคยเป็นพรีเซนเตอร์หมายถึงว่าในชุดของการ ใส่เครื่องเงินนะครับขึ้นบัวชัวอาจารย์ดวงสดาก็จะเห็นบัวชัวนะครับก็มี
ค่ะ
น้องๆที่ขึ้นบนขบวนแห่เมื่อประมาณปีห้าสองที่เราได้ร่วมจัดงานนุ่งผ้าไหมด้วยนะครับ
น่ารักอ่ะ จิ้มลิ้มมากเลยนะคะสำหรับน้องคนกลางนะคะ
ครับ
ส่วนทางด้านคุณแม่บุญเกื้อไม่ต้องหัวบอกก็เชื่อได้เลยเรื่องความสวยงาม
เป็น ใช่ก็เป็น
ถึงวันนี้ท่านรักษารูปร่างได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
เป็นผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์นะครับหลายเวทีด้วยนะครับและทุกปีนะครับและในงานแม้กระทั่งในงานในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เองก็จะเป็นที่รู้จักดีคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะ
แม่บุญเกื้อคงดีนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะเวลาไปพบกันในเวทีการเดินแบบก็ดีหรือว่าในส่วนของเอ่องานวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์ก็ดีนะคะ
อนุเคราะห์กับในชุดของพิธีกรนะครับเครื่องประดับตกแต่งนะครับจะเป็นสร้อยคอนะครับในค่ำคืนนี้ด้วยนะฮะสำหรับพิธีกรชายในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับขอบคุณร้านแดงบุกงานและผู้แสดงแบบท่านต่อไปนะครับร้อยตรีธนกฤษแสงเพชรนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สัสดีอำเภอขวาวสินรินทร์พร้อมกับคุณเมธาพรแสงเพชรนะครับค่ำคืนนี้ก็ถือว่า ร้อยตรีธนกฤษนะครับก็มาด้วยผ้าไหมสีพื้นนะครับตกแต่งด้วยเครื่องประดับที่เป็นเครื่องเงินบวกกับหินสีนะครับ
ดู smart ดีเหมือนกันนะคะ
เพราะ
ส่วนทางด้านคุณ
เมธาพร
เมธาพรค่ะวันนี้มาด้วยชุด
แสงเพชรนะครับ
ราตรีสั้นนะคะหรือว่าจะเป็นชุดทำงานก็ได้นะคะ ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดสามารถใส่ไปออกออกงานในยามค่ำคืนได้ด้วยแล้วก็กลางวันก็ได้นะเป็นชุดที่สุภาพมากๆแต่ก็ดูสง่างามด้วยลวดลายของผ้าไหม ยกดอกเรียกว่าเป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะสองสีที่ถักทอขึ้นมาดูงดงามมากนะคะ สีฟ้าเนี่ยเวลาใส่ในช่วงกลางคืน
ครับ
มาเจอแสงไฟดูสดใสมากๆเลยนะคะ
ครับ วันนี้ก็ถือว่าผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์นะครับคู่ต่อไปคุณไพโรจน์ภัสดานะครับแล้วก็ คุณรุจิราภัสดานะครับ ครับวันนี้ก็คุณไพโรจน์พัสดามาด้วยเสื้อผ้าไหมนะครับสีพื้นพร้อมกับคุณรุจิราพัสดานะครับก็เป็นผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์นะครับปัจจุบันผู้ใหญ่ไพโรจน์นะครับก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านตะกูกหมู่ที่สองนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านสมัยที่สองนะครับ วันนี้มีคติประจำใจบอกว่าแข็งแกร่งคือใจชุมชนจะสดใส ถ้าไม่ไร้คนดูแลนะครับ
ผู้แสดงแบบคู่ต่อไปนะคะคุณสมศรีคันธจันทร์และคุณรัตนาผู้กันค่ะ ในวันนี้นะคะคุณสมศรีคันธจันทร์นะคะมาด้วยผ้าไหมยกดอกสีบานเย็นสดใสมากๆเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางด้านคุณรัตนาผู้กันนะคะก็สวมผ้าไหมนะคะลายยกดอกนะคะแล้วก็ตัวเสื้อเป็นสีพื้นแต่ว่าตกแต่งให้ดูอ่อนหวานด้วยผ้าแก้วนะคะจับเป็นระบายที่แขนเสื้อแล้วก็ที่บริเวณช่วงระหว่างคอนะคะ ก็ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ
ครับและผู้แสดงแบบนะครับในคู่ต่อไปนะครับคุณนงเยาว์ทรงวิชา และคุณจุลีผู้สมเก่านะครับ สำหรับคุณนงเยาว์ทรงวิชานะครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนาตังหมู่ที่เก้านะครับก็ถือว่าท่าน ปกครองชาวบ้านแบบประชาธิปไตยเพราะว่าได้ รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พร้อมกับในชุดของตำรวจชุมชนมวลชนสัมพันธ์ด้วยนะครับและก็เมื่อวันที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเนี่ยท่านก็ได้เข้าประกวดนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมนะครับก็ต้องรอผล นะครับจากคณะกรรมการในชุดการ ตัดสินผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมก็คงจะได้ฟังข่าวดีนะครับท่านผู้ใหญ่นงเยาว์ทรงวิชาพร้อมกับคุณ จุลีผู้สมเก่าวันนี้มาด้วยการแต่งกายในชุดผ้าโฮลนะครับ พร้อมกับผ้าไหมนะครับที่ที่เป็นผ้าคลุมไหล่นะครับทั้งสองท่าน
ผู้แสดงแบบในชุดต่อไปนะคะคือคุณธนวุฒิ พานแก้วนะคะและคุณสุภลักษณ์แสนกล้าค่ะ ในการแสดงแบบชุดนี้เป็นชุดสร้างสรรค์นะคะ สวยงามมากๆนะคะ นำเอาผ้าไหมนะคะมานุ่งแล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ที่ประดิษฐ์จาก เศษผ้าไหมนะคะแล้วก็เครื่องประดับจะเก๋ไก๋ตรงที่ว่าใช้เส้นไหมนะคะมาควั่นแล้วก็มาจับนะคะออกแบบให้เป็นเครื่องประดับชิ้นเก๋ได้อย่างลงตัวทีเดียวนะคะทั้งคุณธนาวุฒิแล้วก็คุณสุภลักษณ์เลยทีเดียวค่ะ
ชุดนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ
หรือว่าเป็นชุดสร้างสรรค์นะคะ
ก็เป็นในรูปแบบของเก๋ไก๋อีกรูปแบบหนึ่งนะครับในชุดการเดินแบบกิตติมศักดิ์ผู้แสดงแบบหลายท่านนะครับก็ดีไซน์นะครับสวยๆงามๆและในคู่ผู้แสดงแบบท่านต่อไปนะครับคุณสมภูมินุตโรนะครับ กับคุณคำพูนจันสุพัฒน์นะครับ คุณสมภูมินุตโรปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตากูกวันนี้มาด้วยผ้าไหมลายยกดอกคาดเอวด้วยสบายพร้อมกับเครื่องประดับที่เป็นเครื่องเงินเครื่องเงินนะครับ แล้วก็คุณ คำพูนจันสุพัฒน์นะครับปัจจุบันท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตากูกด้วยวันนี้นุ่งผ้าลายอันลูซิมนะครับก็มี ชายเป็นเนี่ยสีม่วงนะครับ ส่วน นะครับผ้า นะครับกระโจมอกหรือผ้าห่มตัวนี้ก็จะเป็นลายราชวัตรพร้อมกับเข็มขัดเงินที่สวยงามนะครับในชุดการแสดงแบบชุดนี้
ใช่แล้วนะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะมีการพัฒนาการออกแบบลวดลายผ้าไหม อย่างต่อเนื่องนะคะอย่างเช่นลายอลุยซีมที่มีการทอเชิงขึ้นมาก็ดูโดดเด่นเป็นผ้าผืนงามที่ทรงคุณค่าได้อีกผืนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ผู้แสดงแบบในชุดต่อไปนะคะคือคุณ กรุง แยบดี และ นางสาวสวลักษณ์ สมันชาติค่ะ ค่ะที่เห็นนี้นะคะคือคุณ สวลักษณ์สมันชาตินะคะ แต่งกายด้วย ชุดผ้าไหมนะคะเป็นชุดราตรีสั้นนะคะแล้วก็ นำผ้าสบายมาจับให้เก๋ไก๋บริเวณเอวนะคะ จากร้านมณีจันทร์ค่ะ
ครับก็เป็นการดีไซน์ในรูปแบบนะครับที่เข้ากับ วัยนะครับก็เรียกว่าสวยสมวัยนะครับวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากร้านมณีจันทร์ของฝากขวาวสินรินทร์นะครับถือว่าเป็นลายอภัสรานะครับหรือหรือชาวบ้านเรานี่ก็จะเรียกว่าเป็นลายลายนางงามนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลายนางงามเลยเหรอคะคนใส่ต้องเป็นนางงามด้วยนะ
ครับใช่ใช่ครับผ้าผืนนี้ครับเห็นทางเจ้าของร้านนะมณีจันทร์ของฝากบอกว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทแต่วันนี้พิเศษก็พิเศษนะครับก็ประชาสัมพันธ์กันไปนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้นางแบบก็ใส่เครื่องประดับเป็นตะเกานะคะจากร้านลุงป่วนนะคะถือว่าเป็นภูมิปัญญาท่านหนึ่งที่ทรงคุณค่ามากๆค่ะ
และวันนี้ และวันนี้ในผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์นะครับถือว่า งานเทศกาลนุ่งผ้าไหมใส่ประเกิมเรื่อมกันตรึม ท่านนี้นะครับท่านเสรีหอมเกษรนายอำเภอขวาวสินนรินทร์ครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติสำหรับท่านเสรีหอมเกษรนะครับท่านเป็นประธานจัดงานเทศกาลนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือม
ค่ะ
นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
ท่านนายอำเภอสวมผ้าไหมแล้วหล่อมากเลยนะคะขออนุญาตชมแบบตรงๆเลยโอ้โห
นี่มีท่า
อันนี้หล่อคูณสองเลยอะท่านคะ
หน้าแบบไหนแบบ
ไม่ธรรมดาเลยดูสินายแบบอาชีพอายแล้วค่ะงานนี้นะคะ
กับดอกไม้ที่ร่วมมาให้กำลังใจนะครับท่านเสรีหอมเกษรวันนี้ผ้าไหมด้วยปะเกิมนะฮะสัญลักษณ์ของขวาวสินนรินทร์ว้าว
ค่ะ ค่ะยอดเยี่ยมมากๆเนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
เยี่ยมวันนี้
ของเราชาวขวาวสินรินทร์อย่างมากเลยล่ะค่ะ
กับงานเทศกาลนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเรือมกันตรึมในชุดโฮบายละเงียกนะครับวันนี้การเดินแบบกิตติมศักดิ์ที่เป็นการโชว์ผ้าไหมสวยงามนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของขวาวสินนรินทร์นะครับการนุ่งผ้าไหมใส่เครื่องเงินขวาวสินนรินทร์นั้นนะถือว่าเป็นชุมชนที่เป็นต้นแบบนะครับ
มากๆนะคะและที่สำคัญได้สืบสานงานเพลงกันตรึมพื้นบ้านไว้ด้วยค่ะ
ครับ วันนี้เวทีแคทวอล์กนะครับก็ประดับตกแต่งสวยงามนะครับก็จะเป็นการนำได้รับความร่วมมือในภาคส่วนหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับร่วมนะครับให้งานวันนี้เกิดขึ้นได้นะครับ
ใช่แล้วนะคะเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวแล้วก็ได้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีได้เห็นถึงจิตที่รัก ตำนานของผ้าไหมและปะเกือมของขวาวสินรินทร์
ขอบคุณในหลายภาคส่วนนะครับ องค์การบริหารส่วน และก็องค์การบริหารส่วนตำบลในทุกแห่งในอำเภอขวาวสินรินทร์นะครับขอบคุณทางผู้นำชุมชนขวาวสินรินทร์ด้วยและก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติที่ได้ร่วมเดินทางมาให้เกียรตินะครับในงานเทศกาลนุ่งผ้าไหมในการเปิดอย่างเป็นทางการครั้งนี้นะครับด้วยเมื่อในช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็ท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ และวันนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบแล้วก็นายแบบกิตติมศักดิ์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
เสียง ครับเสียงดังปรบมือดังๆอีกชุดหนึ่งนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นความอลังการของอำเภอขวาวสินรินทร์นะครับที่จะเป็นการประกาศไปว่าขวาวสินรินทร์นั้นนะครับมีงานประจำปีที่เกิดขึ้นทุกปีโดยอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับนำผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมเครื่องเงินนะครับแล้วก็ส่วนของกันตรึมถือว่าเป็นศิลปะ พื้นบ้านนะครับของชาวไทยเขมรสุรินทร์นะครับอยู่กับวิถีชีวิตของชุมชนในค่ำคืนนี้ท่านผู้มีเกียรติก็สามารถรับชมศิลปะการแสดงกันตรึมแล้วก็จะมีเป็นมหรสพให้ท่านชมตลอดงานด้วยพร้อมกับวันนี้ก็ในหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีการประกวดร้องเพลงและก็เวทีของเครือข่ายบริหารสถานศึกษานะครับขวาวศรีนรินทร์ที่ได้ออกร้านนิทรรศการต่างๆในค่ำคืนนี้ก็สามารถเดินเลือกชมกันได้และวันพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญอีกงานหนึ่งนะก็คือ
ใช่แล้วนะคะเป็นการประกวด
ใช่ครับ
เทพี
เทพีประเกือม
เทพีประเกือมนะคะธิดาประเกือม
ที่ดาวประเกือม วัน ครับวันนี้ก็เป็นผ้าไหมเป็นงานผ้าไหมนะที่เรามีการแสดงแบบกิตติมศักดิ์นะครับในลายผ้าต่างๆแต่ค่ำคืนนี้เอ่ยค่ำคืนของวันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ ได้เห็นสาวงามกันละค่ะ
ก็ ใช่ครับก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับก็สามารถเดินทางกันตรึมโบราณอ่าลุงมณีมือซอ ฉายาของคุณลุงนี้เป็นมือซอเทวดานะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เรียกว่าเป็นท่านเป็นบรมครูทั้งสองท่านเลยทีเดียวค่ะ
ครับแล้วก็คุณลุงลนเจียวทองในช่วงนี้ท่านก็ได้รับเกียรติไป ทำการแสดงที่ประเทศกัมพูชา
ค่ะ
ที่ผ่านมาด้วยนะครับพร้อมกับการออกทีวีด้วยทั่วโลกนะครับ
ค่ะ ทั่วโลกเลยทีเดียวน่าภูมิใจมากๆ
ท่านที่ ครับที่มีจานดำนี้ก็สามารถติดตามชมได้
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะสิ่งที่คุณลุงได้ฝากเอาไว้นะคะว่าให้เราทุกคนนะคะได้ร่วมกันอนุรักษ์เพลง
ก็เป็น
กันตรึมพื้นบ้านของเรานะคะอย่าทิ้งนะคะ
ครับ
ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นมนต์เสน่ห์ของเมืองสุรินทร์ละค่ะสำหรับเพลงกันตรึมเนี่ยจริงๆใครมาเยือนสุรินทร์แล้วได้ยินเสียงกลองกันตรึมเสียงซอกันตรึมเมื่อไหร่จะรู้สึกว่า มาถึงเมืองสุรินทร์แล้ว แล้วก็จะเก็บความประทับใจกลับไปทุกครั้งเลยทีเดียวค่ะ
ครับและอีกหนึ่งความประทับใจในงานนี้ก็ถือว่าลงตัวนะครับในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นพร้อมกับศิลปะการแสดงพื้นบ้านในงานเทศกาลของอำเภอขวาวสินรินทร์
ค่ะดิฉันได้ฟังเพลงกันเต็มที่ไรอาจารย์เสนคะก็อยากจะรำทุกครั้งเลยทีเดียวนะคะไม่รู้เป็นอะไรนะคะ
ต้องรำส่งท้ายหรือเปล่าเนี่ย
ต้องรำส่งท้ายนะคะ เดี๋ยวจะไปรำที่เวทีกันตรึมจากข้างหลังเนี่ยแหละค่ะดวงสุดาชอบมากๆนะคะแล้วก็หลงไหลในมนต์เพลงของเอ่อเสียงซอเสียงกันตรึมนะคะจะมีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกเหมือนเรา
โอ้ครับ
เราเราอยู่ในบ้านของเรามีความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะเราเป็นคนสุรินทร์
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ดวงสุดาครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับในงานด้วยใช่ครับ
ชัดเลย ผ้าไหมเครื่องเงิน
ผ้าไหม
ขายกันได้เทน้ำเทท่าเลยนะคะ
ครับ และนอกจากนี้ยังมีร้านหนึ่งนะที่เป็นร้านตัดเย็บเสื้อผ้า
อะไรคะ อ๋อมีด้วยเหรอคะ
ใช่ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าในช่วงนี้นี่ต้องรับงานเยอะนะครับ
ใช
มีงานเยอะ
่
พอช่วงเทศกาลงานทีไรเนี่ย ก็ถือว่างานล้นมือเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วบรรดาดีไซเนอร์ก็เหมือนกันนะคะต้องโอ้โห
ครับ
create งานเรียกว่าต้องสร้างสรรค์งานออกมาแบบโอ้ใช้ ภูมิปัญญาไม่น้อยเช่นเดียวกัน
ครับ
ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิด คุณค่าในหลายๆภาคส่วนนะคะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่อาจารย์เสนบอกอย่างจริงๆเลยทีเดียวค่ะ
กับวันนี้เก็บความประทับใจด้วยภาพสวยๆนะครับหลังจากที่หลายท่านต้องใช้เวลาในการแต่งนะครับเครื่องประดับตกแต่งเนี่ยต้องใช้เวลาครับ
ค่ะ นานมาก อาจารย์เสนคะ ต้องเรียนให้ทราบนะคะอย่างอาจารย์เสนแต่งกายเดี๋ยวถามก่อนสุภาพบุรุษเขาใช้เวลาแต่งกายนี่
ไม่เกินห้านาทีครับ
เท่าไหร่คะห้านาที
โอ้เนี่ยก็ถือว่า
กว่าจะผมนะคะกว่าจะหน้าให้สวยอย่างเงี้ยแล้วก็ไหนจะ
ก็
นุ่งเสื้อนุ่งผ้า
ครับ
ใส่เครื่องประดับอีกนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานอาจารย์ประโยชน์สาจีนโรงเรียนหนองโตงสุริยาคมอย่างมากค่ะใช่ค่ะ
ครับ ยังมีเวลาอยู่นะช่วงนี้
เป็นเป็นดีเจจะเป็นดีเจเสียงทองค่ะในระหว่างที่บนเวทีแห่งนี้นะคะมีการแสดงกันตรึมประยุกต์นะคะดิฉันแล้วก็อาจารย์เสนนะคะแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติหลายท่านอาจจะหาโอกาสในการชมเทศกาลจากร้านค้าต่างๆแล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบมหรสพมีตลอดทั้งคืนวันนี้นะคะก็ติดตามชมได้ค่ะในช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านได้ชมการแสดงกันตรึมประยุกต์บนเวทีแห่งนี้ค่ะ
ครับและเราทั้งสอง
ดีไหมคะ ค่ะ
คนต้อง ลาท่านผู้เกียรติไปก่อน
ใช่ค่ะดิฉันดวงสุดากาหลงนะคะครูชำนาญการจากโรงเรียนหนองตงสุริยคมและผู้จัดรายการสีสันยามเย็นทางสถานีวิทยุฐานอากาศศูนย์หนึ่งเก้าสุรินทร์
ครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ครับกับผมเสรีเลี่ยมดีนะครับครูการศึกษานอกโรงเรียนสังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขวาวสินรินทร์และก็เป็นผู้ประสานงานประชาสัมพันธ์ของศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเป็นรองประธานนะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับและโชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่ในงานเทศกาลนุ่งผ้าไหมนะครับปีหน้าปีต่อไปแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับคืนนี้โชคดีสวัสดีครับ
เออ เชื่อ เรากันตรึมประยุกต์นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานเป็นวิวัฒนาการจากกันตรึมแบบโบราณนะครับ เออ เออ เชื่อ